เอ๊ะสวัสดีพวกนาย ฉันจอนนะ หวังว่าคงจะจำกันได้ ก็จากคลิปที่แล้วที่เราทดสอบการบวกเจ็ดไป โดยการชนแค่นิดเดียวแค่สองที ฉันรู้สึกว่ามันเป็นการตีบวกที่อัปรีเลยทีเดียว มันไม่น่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นได้ใน channel ของฉัน แต่ฉันคิดว่าฉันเป็นคนที่ดวงซวยที่สุดจนกระทั่งวันนี้ ในวันนี้ ฉันเปิดการ์ดได้ซามูเอลเอโต้เป็น World Best ซึ่งก็ดีใจ แต่จะดีใจมากกว่านี้ถ้ามันมา ไอ ดี หลักนะเฮ้ยมาแต่ ไอ ดี ไก่กูเซ็ง โอเคเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ฉันเลยคิดอยากจะเปิดของดองอีกครั้งหนึ่งมาดูกันว่าจะได้อะไรจากครั้งนี้หรือเปล่า ไปลุยกันเลย ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊กที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe พวกนายคิดว่า channel นี้ทำแต่เกม FIFA อย่างเดียวนายคิดผิด เออแต่คลิปนี้เป็นคลิป FIFA นะ สนับสนุนโดยหัวร้อน Gaming Gear Gaming Gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านอยู่กับรายการ wannabeFIFA กับผมมิสเตอร์จอนอีกแล้วครับท่านกับคลิปนี้ฮะของดองอีกแล้วครับเรามาเจอกับเทพของดองอีกแล้วนะฮะกับของน้องคนหนึ่งนะครับซึ่งไม่ขอเอ่ยนามนะครับ <laughs> เป็นเหมือนกับว่าคนในความลับอะไรอย่างนี้ฮะ <laughs> โอเคของดองนี่ก็ดองระยะเวลามาหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีการ์ดอะไรกันบ้างนะไป อืม โอ้โหดีฮะตั้งแต่ตำนานนะฮะตั้งแต่มันแจกตำนานก็มีแลกเชลด้วย แล้วก็มี เอ็ก ไอ นะนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะ นั่นนู่นนี่เอ่อเรามาเริ่มจากโอ้โหเงินเยอะฮะ ก็มาเริ่มจากกล่องกันก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มจากกล่องม่วงกันก่อนนะฮะ ดูซิว่าเดือนนี้จะได้ อะไรกันบ้างนะครับ ลุยฮะ โอ้โหก็ไม่มีอะไรเลยนะที่เด่นชัดมาที่ กล่องทองศูนย์หกแล้วกันนะ ยี่สิบสี่กล่องลุย โอเค คานักเตะหนึ่งคนบวกห้าก็ยังไม่เห็นวีแววนะมาที่สิบสี่ทีนะกล่องทอง ลุยโลด ร้อยเอ็ม ก็ได้นะมาหน่อย <laughs> โอ้โห หมดแล้ว ได้การ์ดมาใบเดียวนะ มากล่องส้มนี้กันบ้างนะเผื่อ World Best มานะ ก็ลุยกันฮะ World Best ป้าบ หนึ่ง เอ็ม มากล่องทอง ศูนย์แปด อี สิบ กล่องลุย โอ้ย การ์ดอยู่ไหนเนี่ย มีร้อยชื่อสองใบ โอ้ สองแสนห้ารัวๆนี่เอาจำลองลีกไปกดช่วงนี้นะมันหายากเอาจำลองลีกไปกดก่อน ก็มาที่ สิบยู สามสิบสี่กล่องมา บวกห้ามาหน่อยวะ อือหือ ก็มีการ์ดบ้างนะ แต่ส่วนมากก็จำลองลีกนะฮะสุ่มตัง มา ไม่มาก็ไม่เป็นไรฮะเราหวังสูงเกินไป เดี๋ยวเราไปเอ่อโอ้โหจำลองลีกสามร้อยแล้ว อ่ามีอะไรอีกนะแพ็คนักเตะเดี๋ยวเราเปิดเรียงกันไปเลยดีกว่านะ บนลงล่างอ่ะมา top ห้าสิบก่อน จัดไป นี่ ลุย โอ้มีแสงว่ะ เฮ้ยหกล้าน เฮ้ยเพเพ่ โอเค มาที่ top ร้อยพาเพลินนะฮะ ฟาบอือหือเฮ้ยตัวนี้เก่ง นี่ไมคอนโนแบ็กสองตัวเลย ไงล่ะมเตล่า ไงล่ะ แสงหายโอ้มาแล้วอลอนโซฮะโอ้โกมิดมืดมิดเลยมึงเยี่ยมศูนย์แปดยุโรปฮะน้อยมาก ป้าบ ไข่ ฟาบอืมนัสลี่โอ้ยลุยสองพันสิบโอ้โหโครเซ่เอาเรื่องมายี่สิบแปดล้านมาตัวที่สี่ป้าบไปตู้เขาโยงฮะโอเคเยี่ยมก็ร้อยกันบ้าง ขึ้นช้ามากเลยนะโคตรซิงนะฮะลุย โอ้โหเขาโยงกันนี่ฮะอืมแสงม่วงไหนวะเฮ้ยแสงม่วงไหน อืมโรนัลโด เมสซี่อ๋อเลิกมาที่ท็อปเก้าสิบ อีบอสเดอะซีซั่นมาอันนี้เราจะไปรัวจัดไปอืม นี่สีแสงนี่ไงล่ะไงอืมสีทองสีทองไม่มีก็โอเคหมดแล้วนะสำหรับการ์ดจากกล่องนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดดองกันดีกว่าเริ่มจากตรงไหนดีวะ มาตรงนี้เลยฮะอ่าสิบเอ็ดใบเนี่ยลุย รัวๆยาวๆ อ๋อเป็นเซม่านะฮะ เยี่ยมเลยโอเคหมดแล้วฮะมาที่ top สองร้อยนะฮะ ลุ้นตำนานกันยาวๆเก้าสิบใบ จัดไป <laughs> เงียบกริบ นะขอให้ได้นะ ตอนแรกบอกว่าจะเปิดในโทรศัพท์นะครับ ก็คิดว่าเปิดในคอมแสงมันจะสวยกว่านะถ้ามันมานะ <laughs> ก็เสียเวลาดูนิดนึงนะ แต่ผมจะพยายามไปตัดให้มันเร็วขึ้นนะครับ คือผมจะบอกว่าไอดีนี้เนี่ย น้องผมเขาเล่นแบบว่าไม่เติมเลยนะ คือถ้าไม่มีแลกเชลมาเนี่ยเขาจะไม่เติมเลย คุณเชื่อไหมว่ามูลค่า สามพัน ล้านไม่ได้เติมเลย เปิดได้เวอร์เบสตำนานก็เปิดได้เอง เล่นดองของเปิดของ เก็บเงินในเกมแบบว่าเปิดนักเตะได้ตัวไหนก็ขายเพื่อจะเก็บตังค์ซื้อตัวที่เราอยากได้จริงๆคุณคิดดูสิว่า สามพัน ล้าน เขาทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน ผมเชื่อว่า ถ้าเรามีความอดทนมากพอ หรือว่าไม่รีบเกินไปการที่ไม่เติมตังค์เสียเงินให้กับเกมนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ที่คุณจะเทพได้เหมือนกันนะโอ้โหยังไงเนี่ย จะหมดแล้วเนาะเฮ้ย จะหมดแล้วนะเฮ้ยสามแสนเอง ไม่มีแสงสักตัวเลยว่ะ ปึ๊บอืมเรียบร้อย ก็มาเปิดนะท็อปร้อยกันต่อนะฮะยุโรปรัวๆ อืมนะ อีบา มีแสงตัวเดียว ก็ มาที่ รวมตำนานกันบ้างนะ ก็ ศูนย์แปดยุโรปก่อนเลยนะครับยี่สิบเอ็ดใบ รัวๆไป
And disappear again. And I don't know how many times I've said that this is not the end, and we will make it out of here.
ไม่มาเลยว่ะ แย่ว่ะ มาที่ท็อปร้อยศูนย์หกบ้างฮะ นี่ก็น่าจะลุ้นตัวมีแสงอยู่เหมือนกันไปรัวๆ โอเค ไม่มีสักตัว ทำไมมันซวยยังวะ ทำมาสี่ปีปัจจุบันนะฮะรวมตำนานไป นี่ลูกชอ ก็ไม่มีแสงเลยนะ โคตรน่าผิดหวังเดี๋ยวไปเปิดการ์ดเอ่ออะไรดีมาที่ข้างล่างฮะ World Cup ศูนย์หกนะท็อปสามร้อยก็ นะ <laughs> ไม่ต้องลุ้นกันไปรัวๆนี่ไงสอง สองพัน อืม อะไรเนี่ย โอ้ ราคาน่าจับต้อง <laughs> ราคาเอื้อมถึงฮะ <laughs> นักเตะราคาเอื้อมถึงนี่ หลักหมื่นหลักพันนี่ฟีโร่ ไงล่ะ เฉิดฉาย นี่เจ็ดแสน นี่ <laughs> มาเลเซีย มา สิบบอลโลกนะ อิกัวอินป้าบ อือหือมุนเตล่าฮะ เซ็งศูนย์หก ยู นะสบายสบาย top ร้อยจัดเบาๆ หกล้านเก้า คัมเบโซ มา โอ้หลุยคอต้าว่ะ ยี่สิบเอ็ดล้านเท่านั้นเองโอ้แล้วเปิดการ์ดออดีกว่าฮะก็เป็นรวมเบอร์เบสนะรัวๆ ป้าบ เอ่อฉายานะการ์ด การ์ด หนึ่งพัน นะครับอันนี้การ์ดขยะ หนึ่งพัน นั่นเองนะฮะแต่ก็เห็นหลายคนได้เวอร์เบสจากตรงนี้นะผมก็ได้จากการ์ดนี้เหมือนกันนะ เป็นเอโต้นะฮะ
Straight ahead and you will see. You will see.
I can't find my way back to you until you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone.
ก็หมดแล้วนะไม่มี เอ็ก ไอ โผล่มาเลย <laughs> เดี๋ยวไปไหนต่อดี top ร้อยยุโรปแล้วกันสามสิบเจ็ดใบ ก็ยังคงหลักพันอยู่นะชินตาละ โอ้ยเฮ้ย อีวานโนวิชโอ้ทีมเต็มฮะมาต่อกันเลยฮะ
Until you find your way back home.
โอ้โหตั้งเยอะนะไม่ได้เลยนะ โอ้โคตรแย่ว่ะ มาที่ top ห้าสิบ บัวเบสหน่อยว่ะ ชื่นใจหน่อยแสงม่วง โอ้โหห้าล้าน เออดีที่ยังได้ มา เอาที่ สามร้อยนะ บอลโลกนะรวมบอลโลกนะลุย มาบ
Don't let me drown.
โอ้โหแม่งโคตรเงียบกริบฮะบอลโลกโอ้โหกาเลเบลสี่ล้านสบาริต้า แดเนียลเวส โอ้ยลามอสสิบบอลโลก โอ้ยโรนัลโดโอ้โหโรรัว top form เอาเอาเอาเงียบเงียบเงียบโอ้ top form ว่ะ เอาเวสนะลามอสนะฮะโรนัลโด ยัดเค โอ้เงียบแล้วเริ่มเงียบ ก็เดินทางมาถึงนะใกล้แล้ว ใกล้ได้เปิด top สิบแล้วฮะ <coughs> มา ป้าบโอ้ยลามอสเย็ดเก้ สิบบนโลกแจ่ม เยี่ยมยอดที่สุดเนี่ยมาที่เอ่อแลกเชลไหมแลกเชลอ่ะแลกเชลหน่อยฮะ เผื่อมีคนรอดูแลกเชล จัดไป อ้าวโอ้ย สี่ล้านอีกใบ โอ้โหแปดล้านเจ็ด โอ้โคตรห่วยฮะเสียใจกับน้องด้วยฮะ เอ่อเปิดอะไรดีป้าบอุ้ย เต็มอีกแล้ววันลาไอ้ไก่ต่อ <coughs> จัดไป นี่ไงป้าบโอ้ย โคแมนตำนานไม่ได้ขอเวอร์เบสสักตัว มาหรือเปล่า ขอหน่อย ก็ผิดหวังกันไปตาม step ฮะมาที่ top ห้าสิบกันบ้างสองใบภาพ ภาพล็อบเบนป้า มาหน่อยเว้ยโอ้โห เย็ดเค โอ้โห โอ้โห เออมาบอลโลก ห้าสิบสี่ใบ ภาพวอลคัต โอ้โหก็เซ่มีแสงมีแสงมันชื่นฉ่ำ เงียบว่ะ โอ้ยฟานาซาไม่มาตำนานไว้หำโมออสการ์มารัวๆโอ้ โอซิล นี่เลมัน เงียบเงียบ เงียบโอ้อาซาเมสซี่เอารัวๆหน่อยไอ้ไอ้โอเคฮิวมันช้าจังวะ ดันเต้อยากเปิดในโทรศัพท์ที่หมายวะ ไงโมดิเอเวสโอ้ซ้ำกันมึงเนี่ยลุงเบิร์กเนี่ยโอ้โหพวกนี้ไม่มาตำนานวะเฮ้ยอ๋อผิดหวังว่ะ นี่ ขอขอขอแสงม่วงไม่อะไรอะไรโอ้ยลำพาดตอเรสไงล่ะไม่มาสุดแปดแดงอะแกอิว โอ้สปายสปายสไนเปอร์ เมสซี่ เอ้าเต็มเต็มเต็ม ปีเตอร์เช็ค เออโกสองตัวแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้เบื่อเบื่อหน้ามึงโอ้เช็คมึงมาทุกปีเลยไม่ได้บอลโลกเนี่ยโอ้โหพี่เจิดเจอลื่นโอ้เขา โอ้เขา โอ้ลำบากเข้ามาอย่างนี้ค่อยว่ากันนี่มีแสงขอมีแสงสลาตัน ออสการ์ไอ้หนุ่ม แหวงส่งคมปะดินี่ไงพี่เอลลินี่ทีนี้เก่งนะเว้ยบวกห้าเนี่ย โอ้ขึ้นช้ามากโอ้ติดอีกแค่โอ้โหมาต่อเลยแปดใบจะหมดไหมเนี่ย มัชเคลาโน่อีกแล้ว นี่โอ้ทำไมมันไม่ได้สิบล้านขึ้นวะ รู้สึกจะ อืมดองของรอบนี้ไม่ค่อยหวือหวาเลยว่ะนะเอ้ยอิบลี่ ไม่ค่อยหวือหวาเลยฮะอืมหมดแล้วมาที่หัวนักเตะพรีเมียมห้าใบระดับเจ็ดอาราบาโอ้ยเอ้ยยังไงโอ้บุฟฟัน เจอจะไม่มีใครใช้แล้วโอ้โหแค่นี้เองแสงทองไม่มีเลยไม่มีแสงทองเลยนี่มาที่ระดับหกกันบ้าง โอ้โหประกาศ อุ้ยตอนแรกนะอดีเทพอดีเทพโอ้จิสมันโอ้เรื่องโอ้ระดับหกนะโอ้เริ่มเริ่มเริ่มไม่ใช่นี่เนมาว่ะโอ้มาที่สิบจูท็อปร้อยนะบวกสองบวกห้าสิบห้าใบ อ้าว กว่าจะมานึกว่าค้างอเล็กบวกสี่มาทำไมวะโอ้โหวาเลนเซียสี่ล้านคริสบอลด้วยควยสมอลลิง โอ้มาเชลโลเอ้ย top form มาเฮ้ย รัวว่ะอ้าวเอาแวนไอสัตว์ลำพาด เอาว่ะเอาเรื่องว่ะสามสิบล้านโอ้นานๆที่เห็นแสงทองอ่ะแสงม่วงนี่ไม่ต้องพูดเลย ไม่เห็นเลยนะคลิปนี้นะโอ้พาบูเชนโก้บวกสี่ ยังไงหมดยังปิดท้ายสวยๆไม่มีสามล้านโอเคศูนย์แปดยุโรปกันบ้าง มาแสงทองหน่อย โอ้โหเดลซี่เอาว่ะ เต็มแก โรนัลโดนะฮะ มาต่อกันฮะโอ้โห หนึ่งล้านฮะ ก็ยังดีนะขอแสงหน่อยนะ แล้วเงียบ นี่โคเซ่โอ้โห ศูนย์ป่าแดงก็มา นี่สี่ล้านไงล่ะเอาโรตาเลสนี่เนี่ยโอ้โหตำนานไม่ได้เนี่ยโอ้โหมาว่ะโอ้โหเอฟซ่าว่ะโอ้โหเฟอร์นันโดไม่ใช่ตอเลส โอ้จังแล้วโอ้โหถือว่าตื่นเต้นขึ้นมาหน่อยนะไปที่นี่นะฮะสิบสี่ใบลุย โอ้โหปิเก้ โอ้โหเต็มอีกแล้วมาต่อกันเลยฮะ นี่บอดเดสว่ะ โอ้โหเล็ก เงียบเงียบเงียบอืมโจโก ยังไง เงียบเงียบเงียบเลยเงียบเลยหายเลยนี่น้ำผัดนี่มาดิโอ้โหมาอะไรวะกระดาษลูกเลยเนี่ยนี่มาโอ้โหจบหมดเนี่ยแสงทองไม่เจอ มาไหนๆก็เปิดมาแล้วก็นะ top สิบนะขอให้ได้นะ X อง X I บาบาเบอร์เบลอนะ คาถานี้ขอให้เจอกับเบอร์เบส ลุย เมาส์หายปล่อยนะ ขอให้ได้ เอ็ก ไอ นะน้อง อี
Fuck you. Oh, fuck you, fuck you.
อัลบา
Fuck.
โอเคมาล็อตสุดท้ายครับผม ผิดหวังกับ เอ็ก ไอ ฮะก็ปล่อยไหลชิวๆนะฮะ โอ้ยบุฟฟอนว่ะ โอ้มาแค่ น่าจะบวกห้าอะไรอย่างงี้นะ แหมตัวแพงนี่มักจะมาบวกสองเนี่ย ก็เรื่องนะ ก็นะครับผมไอดีนี้นะต้องขอบคุณน้อง น้องสาวด้วยนะครับผมเป็นน้องสาวนะ <laughs> ต้องบอกว่าน้องสาวนะครับดองมาเดือนกว่าๆนะครับมาให้ผมเปิดให้ก็ผิดหวังกันไปครับ <laughs> บอกเลยว่าหัวร้อนนะหัวร้อนจริงๆนะครับไม่ได้แสงม่วงเลยนะ ก็อาจจะยังไม่แน่นอนเพราะว่าถ้าการ์ดใบนี้ ยังไม่หมดเนี่ยเราก็เฮ้ย โอ้ยบวกห้าโอ้ยังถูกเลยสัตว์เอ้ยตกใจ ก็เออเดี๋ยวผมก็น่าจะเปิดแค่นี้นะพอนะครับผม มาฮะนี่ก็คือเงินที่ เอ่อเขา ขายนักเตะมาตลอดเนี่ยในระหว่างที่ผมเปิดการ์ดดองด้วยก็เปิดด้วยขายด้วยอะไรอย่างงี้นะทีมเต็มก็พยายามมาขายมาตีบวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหนึ่งเดือนกว่า ที่จริงอ่ะเราหวัง World Best แล้วก็ตำนานเว้ยแต่มันไม่มาว่ะ ก็คงจะนะคลิปนี้อาจจะไม่มือทองอะไร นะครับก็ขออภัยด้วยแล้วก็ <laughs> หัวร้อน หากทุกท่านชอบใจก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์แล้วก็ Subscribe หากไม่ถูกใจก็ dislike นะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรติดตามกันไว้ให้ดีครับลาไปก่อนสวัสดีบาย โอเคสวัสดีทุกคนครับก็ เราก็มาเปิดของกันหน่อยแล้วกันนะครับกับ ไอ ดี ไก่ของผมเนาะ ในวันนี้ก็เห็นมันอัพเลเวลพอดีก็เลยมาเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องพวกนี้ก่อน โอเค หน้าตาเดิมๆอ่า มาที่การ์ดนะ พอดีว่าได้ top สิบมานะครับแต่ว่าเราจะเปิดพวกนี้ก่อน นี่โอเค ไหนวะโอเค เปิดกะโหลกกะลาไปก่อนฮะ มาครับผมอันนี้เป็น ปีกากๆนะ นี่โอ้โหกัสยาร์ดมาครับนี่ฮะ top สิบครับได้จากการอัพเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ไก่นะครับที่ได้ตำนานสองตัวแล้วก็เอโต้ World Best ตัวหนึ่งฮะผมขออีกตัวหนึ่งนะ อยากได้ มาหน่อย ปึ๊บโอ้ เฮฮาดาวิดลุย เฮฮาดาวิดลุยสี่ร้อยล้านไอ้สัตว์มาว่ะ แคปรูปเลยกู โอ้โห มาถึงเวลาแล้วรุดฟานิสลอยบวกเจ็ดใจเย็นๆดูจังหวะดีๆฮะกดเลยฮะยังไง โอ้โห เฮ้ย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  ยัดแค่